ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ 5 กันยายน 2565 ครับ กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรานะครับส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในรายเดือนใดๆนะครับแล้วก็ยังได้ลิงก์ในส่วนของห้องซูมนะครับเข้ามาพูดคุยอัปเดตกันก่อนที่เราจะไลฟ์กันด้วยนะครับกลับมา รอบเย็นก็ยังอยู่ที่เดิม <laughs> สำหรับราคาทองคำนะครับ ยังไม่ได้ขยับไปไหนมากนะก็ยังปรับตัวขึ้นลงนะครับอยู่บริเวณแถว 1,710 ถึง 1,714 15 ประมาณนี้ครับ ก็ต้องบอกว่า ด้วยวันนี้ตลาดปิดด้วยแหละเนาะ อย่างที่แจ้งไปเมื่อเช้าเนี่ยว่าวันนี้ตลาดอเมริกาปิดนะครับเพราะนั้น อาจจะไม่ได้มีวอลลุ่มอะไรเข้ามาให้ตื่นเต้นเท่าไหร่ ก็ยังให้น้ำหนักของการ sideway ไปก่อนนะครับในกรอบเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูครับกรอบการ sideway ตอนนี้ก็ low ลงมาเมื่อเช้านะครับ ปรับตัวลงมาก็อยู่ประมาณ 1,708 นะครับ 1,708 นะ low เช้านะครับ low ขึ้นมาสูงสุดบริเวณ 1,715 ก็กรอบประมาณเท่าไหร่ครับ7เหรียญ นะครับก็คิดว่าเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบนี้กันไปก่อนนะครับเดี๋ยวสรุปภาพรวมสัปดาห์ week สักนิดหนึ่งขอไปไวๆสำหรับสัปดาห์ week นะครับ ภาพเดือนนะครับภาพเดือนยังให้น้ำหนักทั้งเดือนนะครับที่จะมีโอกาสปรับตัวลงต่อสำหรับเดือนนี้นะครับส่วนในส่วนของภาพ week นะครับภาพ week ก็จะเป็น ยัง สำหรับภาพสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าให้เป็นภาพ sideway หรือบวก แต่อาจจะเป็นบวกไม่ได้บวกมากนะครับบวกเพื่อพักฐาน อาจจะยกตัวเพื่อพักฐานแล้วก็ไปลุ้นกันสัปดาห์ที่2 3 และ 4 กันต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับเราต้องบอกว่าเป็นภาพของการพักฐานเล็กๆนั่นแหละ นะครับ มาที่ในส่วนของภาพ day นะครับก็ถ้าได้ติดตาม ช่องของเรามาตั้งแต่ต้นนะครับก็น่าจะพอทราบกันดีนะครับว่าภาพรวมของตลาดในช่วงครึ่งเดือนแรกเราให้เป็นการพักฐานนะครับแล้วก็ปรับตัวลงในช่วงปลายเดือน นะอันนี้คือสิ่งที่เรามองกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีการพักตัวปรับฐานขึ้นมาได้นะครับแต่ก็ให้ภาพนั้นอยู่แต่ว่ายังไงซะถ้าราคายังไม่สามารถผ่าน D2 ตัวนี้คือ D2 นะครับเนาะใครที่มาดูครั้งแรกแล้วงงว่าเอ๊ะชื่อเทรนด์มันคืออะไรไอ้ D2 มันคืออะไรมันคือชื่อเทรนด์นะครับ สามารถไปติดตามรับชมชื่อเทรนด์ทั้งหมดได้หรือเทรนด์อัปเดตนะครับทุกๆสัปดาห์ในบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์กันด้วยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้มองว่าเป็น D2 นะครับคิดว่าราคาจะยังทดสอบอยู่ และก็ยังไม่ผ่านด้วย เพราะฉะนั้นภาพที่เรามองอยู่2กรณีนะครับในภาพของการเดินแท่งของ week ในกรณีที่1ก็คือปรับตัวขึ้นถูกไหมในช่วงครึ่งเดือนแรกแล้วปรับตัวลงในช่วงครึ่งหลัง ของเดือนนะครับส่วนภาพที่2ครับคือปรับตัวลง ยาวเลย ถูกไหมที่เราคุยกันเมื่อเช้า นะ เพราะฉะนั้น ถ้าสัปดาห์แรกบวกมาได้ สมมติสัปดาห์แรกทิ้งปิดลบลงมาต่อ2 3 4มีโอกาสไหลได้ซึ่งนั่นหมายความว่า ถ้าไม่ผ่าน D2 อาจจะเป็นการซึมและไหลยาว นะครับอันนี้คือสิ่งที่รอ D2 อยู่แต่วันนี้ยังไม่อยากพูดอะไรมากเพราะวันนี้ตลาดอเมริกาปิดประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยอาจจะไซด์เวย์ในกรอบนี้ แล้วก็มาทิ้งช่วงปลายได้ไหมทิ้งด้วยช่วงปลายได้ไหม ประมาณนี้ที่มองไว้ นะครับแต่ว่านัยยะสำคัญคือ D2 เนี่ยแหละถ้าเกิดการติดเกิดขึ้นจริงนะครับ บริเวณนี้แล้วปรับตัวลงมาก็ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของการลงนะครับ อย่างที่บอกนัยยะสำคัญเนี่ยก็คืออะไรครับที่มันขึ้นไปเมื่อเช้าแหละ 1,715 นะครับ 1,715 นะซึ่ง 1,715 ถ้ามันไม่ผ่านหรือผ่านไปไม่ได้นะครับมีโอกาสที่จะทิ้งตัวซึ่งนั่นหมายถึงว่าจุดทดสอบตอนนี้มันเป็นจุดเดียวกันกับในส่วนของอะไรครับ 4H/2 ด้วย เนาะเพราะนั้นราคาเนี่ยเคลื่อนตัวเล่นอยู่ใน 4H/2 กับอะไรครับ 4H/3 นั่นเอง เนาะเพราะนั้นต้องลุ้นนะว่าอาจจะเกิดการไซด์เวย์ตรงนี้ก่อนได้ไหมได้ แต่ถ้าให้ดีนะครับอย่าหลุดจะเป็นการลงที่ค่อนข้างแข็งแรงครับ แต่ถ้าเกิดลงแบบหลุดลงแบบ มีการแกว่งเนี่ยแกว่งขึ้นยาวเนี้ยเป็นการลงไม่แข็งแรงเท่าไหร่ เนาะเพราะราคาจะขึ้นมา collapse ด้วยถูกไหม ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับถ้าพักแค่นี้เอาแค่นี้พอนะครับแล้วทิ้งโอเคอันนี้สวย เทรนจะยังแข็งแรงอยู่ นะเทรนจะยังแข็งแรงซึ่งมีส่งผล ในภาพของ ส่งผลดีกับขา sell แล้วกันนะครับมองแบบนี้เนาะเพราะนั้นกรอบใน4ชั่วโมงที่ตามกันก็คือกรอบนี้นะครับ ก่อนนะครับตอนนี้เราดูการทดสอบว่าเอ้ยถ้ามันติดเนี่ยการลงเนี่ยเดิมทีก็ดูนะครับ โมเมนตัมเล่นที่นี่ครับ แต่ถ้าติดแค่ 4H ทับ 2แสดงว่าโมเมนตัมเปลี่ยน โมเมนตัมเปลี่ยนมีโอกาสที่จะวิ่งแบบแข็งแรงแล้วหลุดด้านล่างนะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตที่จะต้องติดตามด้วยนะครับก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเป็นแนวต้านสำคัญอีกหนึ่งจุดครับ ยันได้อยู่ได้ก็มีโอกาสลึกได้เหมือนกันนะครับ ในภาพของวันนี้เองอย่างที่ผมบอกนะครับว่ายังให้น้ำหนักของ sideway ซะมากกว่าคือจริงๆอ่ะมันคือธีมทั้งสัปดาห์มันคือการ sideway ทั้งสัปดาห์ อยู่แล้ว ถูกไหมธีมของสัปดาห์นี้มันคือ sideway หรือบวกเล็กน้อยบวกเล็กน้อยประมาณนี้ก็ได้ครับ นะแต่สำคัญคือไม่หลุด D1 ด้วย นะครับและถ้าให้ดีกว่านั้นคือ 4H ทับ 1ด้วยไม่ควรหลุด เพราะนั้น sideway ยังไงไม่ควรหลุดอย่างที่ผมบอกแหละ เมื่อเช้าเนี่ยถ้ามัน sideway แล้วไม่ควรหลุด 4H ทับ 4ด้วยเนี่ยปลายปลายสัปดาห์ควรเทได้แล้ว นะครับเพื่อ ไม่หลุดสัญญาณของเทรนด้วย นะครับเนาะมันใครฟังแล้วงง <laughs> ผมรบกวนไปตามเมื่อเช้า นะครับก็คือเราหยิบยกเรื่องราวจากเมื่อเช้านั่นแหละมาคุยกันต่อหลังจากที่ราคามีการ อยู่ระหว่างวันแล้วก็ได้พฤติกรรมทำพฤติกรรมในช่วงระหว่างวันมาแล้วนะครับก็เลยต้องบอกว่าอ่ะโอเคตอนเนี้ยเรากำลังตามลุ้นกันอยู่คือ 4H ทับ 2หรือ D1 ที่ ขออภัยครับ D2 ที่กำลังเล่นอยู่ด้วย นะเพราะนั้นถ้าไม่ผ่านยันได้อยู่ได้มีโอกาสปรับตัว ลึกได้ worst case ก็คือ sideway นะครับ sideway ทั้ง week แล้วก็รอเทรนนะครับรอเทรนในส่วนของอะไร เส้นเทรน 4H ทับ 1นะครับหรืออีกกรณีอย่างที่บอกว่าติดแค่ 4H ทับ 2แล้วไหลเลย นั่นคือภาพนะครับทั้งสองมุมนะแต่ทั้งสองมุมถ้าดูให้ดีก็โดยภาพรวมมันก็คือการรอการลงนั่นเองนะครับแค่จะลง เร็วหรือช้า นะครับอันนี้ภาพรวมนะครับเพราะว่ามันมีภาพเดือนที่คุมธีมนี้อยู่เนาะก็เลยให้น้ำหนักไปในทิศทางของการลงนะครับ ในภาพของชั่วโมงเห็นอะไรบ้างไหมต้องบอกชั่วโมงก็ยังไม่เห็นอะไรมากนักนะครับเห็นแค่การทดสอบ 4H ทับ 3นะครับแล้วไม่สามารถลงไปยืนได้เนาะก็เมื่อเช้าลงมาทดสอบนะครับ ลงมาทดสอบแล้วก็ไม่สามารถยืนได้แต่ว่า ราคากลับขึ้นมาแบบนี้จะพาตัวเองขึ้นไปเล่นกับ 4H ทับ 2หรือไม่ แต่ทีนี้การเล่นกับเส้นมันก็มีหลายกรณีอีกถูกไหม sideway รอเส้น นี่คือกรณีของการ sideway รอเส้นหรือวิ่งหาเส้น มี2กรณี แต่มองว่าตลาดกำลังรอเส้น นะครับรอเส้นเทรนลงมาทดสอบนั่นเองแล้วอาจจะสะบัดกลับลงมาก่อน แล้วยก แล้วค่อยทุบกลับลงมาก็ได้เช่นกัน นะครับก็มีหลายๆมุมครับให้เลือกพิจารณาแต่ว่ายังไงภาพรวมทั้งหมด ยังให้ฝั่ง sell ได้เปรียบนะครับปรับตัวยกขึ้นมาสูงๆหาจังหวะ sell ก็ได้นะครับ อ่ะก็ วันนี้ ตลาดปิดด้วยนะครับต้องบอกตลาดปิดด้วยไม่มีอะไรมากนักนะครับ เพราะว่าปิดเงียบเลยวันนี้ตลาดค่อนข้างจะ sideway เนาะสวัสดีคุณโอเคเกมด้วยนะครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับสำหรับวันนี้ ตลาดมันเงียบครับ ไม่รู้ไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเลยจากเมื่อเช้าเนี่ยราคาแทบจะอยู่ที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้น ขออภัยด้วยไม่รู้มีอะไรมาให้คุยเนาะใช่ไหมนะครับเพราะว่า นิ่ง ครับในห้องซูมมีคำถามไหมครับ ไม่มีเนาะ นะครับ อ่ะโอเคถ้างั้น ผมให้แนวรับแนวต้านไว้หน่อยดีกว่านะครับแนวรับ 1,708 นะครับ 1,708 แนวต้าน 1715 นะครับคิดว่าราคาจะเคลื่อนตัวในกรอบนี้นะครับแม็กหน่อยนะครับเอาแบบวิ่งเต็มที่หน่อยก็สัก 1717 นะครับ ก็จะเป็นกรอบของตัว 4H/2 ด้วยนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะ เอาอยู่ไหมนะครับ อ่ะโอเคถ้าไม่ได้มีคำถามอะไรก็คงจะฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆเนาะแล้วก็ได้รับลิงก์ในส่วนของห้องซูมเข้ามาพูดคุยกันด้วยหลังไมค์ก่อนขึ้นไลฟ์นะครับแล้วก็รวมถึงใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรา ก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอเข้ามาได้เลยนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับอ่ะโอเคถ้าไม่มีคำถามอะไรก็คงจะฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้านะครับก็คิดว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับหรือไม่ก็ไซด์เวย์กันอยู่ในกรอบเนี่ยถ้าเช้ามาตรงนี้ก็ ต้องรอเย็นอีกทีหนึ่งนะครับนะอ่ะโอเคขอบคุณครับ